สำหรับงานจัดงานเขาดาวน์หรือต้อนรับปีใหม่ในปีนี้นะครับเทศบาลนครเชียงใหม่ใช้ประตูท่าแพเป็นศูนย์กลาง จัดระหว่างวันที่ 25 ถึงวันที่ 31 นะครับ โดยในปีนี้เนี่ยเรารวบรวมทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารอร่อย สินค้าที่ดีของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เรื่องของ ดนตรีนะครับ ซึ่งปีนี้เนี่ยเราได้ของคุณตุ๊กตาของ The Voice นะครับ แล้วก็ศิลปินเชียงใหม่ และที่สำคัญครับวันเขาดาวน์วันที่ 31 เนี่ยจะเป็นคุณแอมสาวรักษ์กับคุณอุ๊นไทยนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากเชิญชวนมาเที่ยวเชียงใหม่ด้วยกันนะครับ นอกจากนั้นปีนี้ครับเราบอกว่าเป็นการส่งท้ายความสุขปีใหม่ที่ปลอดภัยด้วย เพราะว่าเราห้ามดื่ม แล้วก็ห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตลอดงานนะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับท่านใดที่ไปวางแผนว่าจะไปไหนนะครับ ปีนี้เชิญมาต้อนรับปีใหม่กันที่จังหวัดเชียงใหม่ ยิ่งปีนี้ครับต้องบอกว่าถ้าใจจะมาเนี่ยเตรียมเสื้อหนาวมาเยอะนะครับปีนี้อากาศหนาวมาก แล้วเจอกันที่เชียงใหม่นะครับ
ส่วนของเจ้าที่ตำรวจจราจรกลุ่มงานจราจรตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ในปีใหม่ปีนี้นะครับ คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวทั้งไม่ว่าชาวไทยและชาวต่างประเทศนะครับ คาดว่าน่าจะเข้ามาในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่จำนวนมากนะครับ สำหรับพื้นที่ที่เราคาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้าไปใช้บริการจำนวนมากนะครับ น่าจะเป็นพื้นที่ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวของ จังหวัดเชียงใหม่นะครับกลุ่มงานจราจรจะรับผิดชอบในพื้นที่ของเมืองเชียงใหม่นะครับ ก็จะมีพื้นที่ท่องเที่ยวที่สำคัญสำคัญนะครับแล้วก็มีนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางดอยสุเทพนะครับ หรือว่าย่านนิมมานเหมินนะครับ หรือว่าย่าน ในคูเมืองนะครับ แล้วก็โบราณสถานต่างๆนะครับ จะมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากนะครับเราก็จะมีการระดมเจ้าที่ตำรวจจราจรนะครับ ออกไปบริการในด้านการจราจรให้เกิดผลกระทบน้อยที่สุดนะครับ แล้วก็อาจจะมีการจัดระบบการเดินรถในลักษณะพิเศษ ในบางเส้นทางที่มีปริมาณการจราจรหนาแน่นนะครับ อีกภารกิจหนึ่งของเรานะครับ ก็คือการป้องกันและลดอุบัติเหตุนะครับ ก็อาจจะใช้มาตรการไม่ว่าจะเป็นการประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้ผู้ขับขี่ทุกท่านปฏิบัติตามกฎจราจรนะครับ รวมทั้งอาจจะมีการตั้งจุดตรวจ ใช้มาตรการบังคับใช้กฎหมายควบคู่กันไปนะครับ ซึ่งคาดหวังว่าจะทำให้นักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับ มีความสุขและก็ปลอดภัยกลับบ้านไปนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เรา มีความต้องการ และก็อยากให้พี่น้องทุกคนมีความสุขในช่วงปีใหม่ครับ